สวัสดีค่ะ หมอชื่อสาธิดาอิงคกุลนะคะ เป็นหมอศัลยกรรมตกแต่งค่ะ การผ่าตัดเปลือกตาเนี่ยเหมาะกับใครนะคะ การผ่าตัดเปลือกตาเนี่ยเหมาะกับคนที่ต้องการทั้งเรื่องของการรักษา และคนที่ต้องการความสวยงามค่ะสำหรับกรณีที่ต้องการการรักษาต้องการการแก้ไขก็คือกรณีที่หนังตาตกพออายุมากขึ้นหนังตาที่ตกลงหรือว่ามีหนังตาส่วนเกินเนี่ยก็จะบดบังการมองเห็น ในบางเคสก็อาจจะมีขนตาทิ่มตาได้นะคะ อาจจะมีอาการระคายเคืองตาอยู่ตลอด น้ำตาไหลอยู่ตลอดเวลา อันนี้สามารถมาทำหนังตาได้ในแง่ของการรักษา ซึ่งหลังการผ่าตัดผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยหนังตาก็จะได้รูปมากขึ้น ไม่มาบดบังการมองเห็น แก้ไขเรื่องขนตาทิ่มตาได้ดีค่ะ ส่วนในกรณีที่ 2 เคสที่ต้องการในแง่ของความสวยงาม ก็อาจจะเป็นสาวเอเชียตาชั้นเดียว หรือว่าชั้นตาหลบในทำให้ไม่มั่นใจนะคะ ก็สามารถที่จะมาปรับแต่งทำตาสองชั้น ปรับชั้นตาให้สวยงามขึ้น แก้ไขไขมันเปลือกตาที่บวมๆออกได้ อันนี้ก็จะได้ผลทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ episode ถัดไปก็จะมีคำถามเพิ่มเติมเข้ามานะคะ รอติดตามชมกันนะคะ